สวัสดีครับ ตอนนี้เราพาทุกท่านมาดูพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ผมสารวัตรโชคนะครับ สารวัตรกำนันตำบลตลาดนะครับพร้อมด้วย หน่วยกู้ภัยขุนทะเลแล้วก็เกียนซานะครับออกมาพื้นที่ช่วยเหลือ ได้เอามาแจกให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนที่รถไม่สามารถสัญจรเข้าได้นะครับ ตอนนี้เราออกมากันสองลำนะครับนี่ก็เป็นถุงยางชีพนะครับที่ทางกู้ภัยได้มาให้ผมมาในพื้นที่ตำบลทุ่งนะครับ เนื่องจากว่า ทางกำนันมอบหมายให้ ผมมาดูแล ช่วยเหลือทางกู้ภัยนะครับเพื่อ เดินทางมาช่วยคนในพื้นที่บ้านนอนนะครับตำบลทุ่ง โดยมี ตายอดนะครับคนพื้นที่หมู่ที่1นะครับ
ไอ้นั่นแล้วโดนกัน
นี่ครับพันท้ายนรสิงห์ครับจามอนครับจามอน นี่ก็เป็นบริเวณน้ำท่วมนะครับ เรือไม่ค่อยมีแรงนะ รู้ว่าไม่อัด นั่น
แต่เรามารูไหน จำรูได้
ลังนัว ไปซองลังนุก่อนเนี่ย ช่วยนำทางครับ
ก็เลยมาพากันมาหลงอยู่ตำบลทุ่ง
มาขลงอยู่ตำบลทุ่ง
นี่บ้านนี้มีคนอยู่ไหม
ขอบคุณทานน้ำใจนะครับจาก ทีมงานกุศล
อันแน่ยิ้มสวยนี่แสดงว่าตอนเป็นสาวสวยนะดูเลยเนี่ย โอ้โหเห็นรอยยิ้มตกตะลึงเลยอ่ะ นั่นแหละแฟนกำลังไปเอาลูกซองลงมาแล้ว
อาบ้านอะไรเรียบร้อย
อยู่กี่คนครับ เอาเบื้องต้นไปก่อน
คนสอง
อ๋อ เพราะว่าตอนพรุ่งวันนี้เขาไปรับหีบเลือกตั้งกันพรุ่งนี้เลือกตั้ง หัวแถวต้องไปช่วยงานเลือกตั้งหมด อันนี้ก็เลยหางแถวมาเอง
จะได้เอาป้าตาเอ
อ๋อ
เลย
บ้านไหนมันก็มีผ้าตากกันทั้งนั้นแหละ
ไอ้แหละที่งานตาป้า
อ๋อ
แว่นวันนี้หลบเลยเขาไม่เรียบร้อย
บ้านนี้ยังบ้านนู้นบ้าน จังหวัดบ้าน
นู้นอ้าวแล้วบ้านนู้นอ่ะนู่นคือบ้านนี้ใช่ไหม
โอ้เดินด่านนู้นยัง ไปด่าน
ไป
นั่นอะไรอ่ะ
ต่อไปนะโดเรมอน
คนอ่ะ ไป
อ้วนเหรอ อ้วนอ้วน
แล้ว
ระวัง
สารวัตรกำนันแล้วทีมเราไปกินข้าวไหนเนี่ยตอนเที่ยงเนี่ย ฮะ กินมาม่าหรือเปล่า ไปกระปอเต็กตึงมันหิวกันนะทั้งวันเลยกินมาม่าเลยรีบๆเลย ตอนนี้สารวัตรกำลัง หากับข้าวมื้อเที่ยงให้เรา
หัวใจมันร้องว่าโดดีโด
แน่เป็นไงอ่ะไหนลมโชยมาหน่อยดิ
โด
สารวัตรกำนันลมโชยมาคอมเมนต์มาสารวัตรกำนันเป็นลมโชยมา ลมโชยมา ข้าจะสวนกัน โอ้ไลฟ์สดไม่มีคนดูเลยน่าสงสารมาก
ดีปีนี้แม่พวกนี้
โอ้ใจเย็นนี่ก็ทำมาทำอะไรกัน ไล่นก น่าจะมาเยอะๆไปต้มปลา
ผมขึ้นคนนะ